สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเจ้ากาวคนเดิมนะคะ แต่วันนี้เรากลับมาเล่นเกมในมือถือบ้าง หลังจากที่พอถอยคอมใหม่แล้วก็เห่อคอมจนแบบทุกอย่างก็เล่นในคอมไปหมด ทีนี้เราก็เลยกลับมาสู่มือถือบ้างและ รำคาญโฆษณา เหตุผลจากการทำคลิปนี้ไม่มีอะไรนอกจากรำคาญโฆษณา มึงขึ้นนักใช่ไหม ได้ กูเล่นมึงให้ก็ได้ กูเล่นมึงให้ก็ได้ เพราะงั้น เราก็มาลุยกันเลยไปเลยแล้วกันค่ะ จะรู้สักทีว่าไอในโฆษณาที่แบบมีสนมตบกันแต่งปลอมตัวแต่งตัวเนี่ย มันจริงกันสักกี่เปอร์เซ็นต์กันวะ คนน่าจะเล่นเยอะแหละ แต่ไม่รู้อ่ะ อันนี้คือแรงแค้นแรงหงุดหงิดล้วนๆเริ่มเลย
ข้าไม่เชื่อในโชคชะตา ข้าเชื่อแต่ตัวเอง
<laughs> แล้วฮ่องเต้จีนชื่อโดมินิกลิกซักเซ จีนชิบหาย เปิดมากูก็เห็นแววแล้ว เอาล่ะ เราจะเป็นผู้ชายหล่อๆ
ช่วงเวลา
แผ่นดินและสาวงาม ข้าล้วนต้องการ
เราจะเป็นผู้ชายหล่อๆเราจะเป็นอาเจแซ่บๆที่ไม่ฮาเร็มลายล้อมดีวะ ไหนเราไปพูดอาเจสิ
เพื่อสันติภาพอันยาวนาน เจ้ายอมเดินหน้าไปกับข้าหรือไม่
เนี่ยก็มีแผลว่า
ข้าสามารถทำให้ใต้หล้ารุ่งเรือง เจ้าทำได้
แก ผู้หญิงคนไทยชื่อโดมินิกลิซาเสน ใน อาณาจักรของจีน มันมีอะไรเข้ากันตรงไหนฟะ
<laughs> เจ้าคิดว่าข้าจะแพ้เจ้างั้นเหรอ
อีสองคนนี้มีความแตกต่างกันตรงใดไม่ทราบ ฉันเป็นเจคนบนแหละจบ
<laughs> เจ้าคิดว่าข้าจะแพ้เจ้างั้นเหรอ
แก ใครมันเป็นคนคิดชื่อ ไม่ไหว เราต้องเป็นชื่อจีนๆหน่อย จีนๆชื่ออะไรดี ชื่อจงกัว ไม่เอาดีกว่า คิดก่อน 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 ชื่อมันต้องแบบเลิศๆปังๆเท่ๆป่าวะ แป๊บนึงนะ คิดก่อน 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 คิดชื่อได้แล้ว เกา เจียว เหนียน เกามาจากไอ้กาว ใช่ เราคือกาว เจียวป้าแวกแปล ลิ้นเลิกพันกันดิ เจียวก็แปลว่ากาวในภาษาจีน และเหนียนแปลว่าเหนียว เชี่ย ชื่อมันโคตรจะเหล่าเลยเปล่าวะ โคตรจะกาวเลยไหม เลือกทิศทางที่จะตามหาแผ่นดินหยก ตราแผ่นดินหยก เรื่องลาดตระเวน ปิดบังตัวตนออกตรวจตราใต้หล้า จัดการขุนนางคดโกง มหาตราราชลัญจกรหยกที่ทำหายไป หมายถึงมินิเกมที่เราเห็นในโฆษณาอะนะ ดูทรงมันน่าใช่ ปริศนาทะเลลึก สำรวจมหาสมุทรแก้ปริศนาใต้น้ำลึก จีนโบราณมีนีโม่เดียววะ กู้ตราราชลัญจกรหยกโดยผ่านเกมปริศนาทะเลลึก กษัตริย์ฟ้าลิขิตศีลธรรมมังกรปรากฏขึ้น เสนาอำมาตย์คุกเข่ากราบ ฝ่าบาทสามารถ ถือตราแผ่นดินหยกขึ้น คือก็ไม่ได้แปลสวยแหละ แต่ใดๆก็คือแปลสวยกว่าวิวาสี่แน่ วิวาใบสันตายสีแม่งคือจะตาบาปแห่งการพากย์ของดิฉันตลอดไป เพราะว่าไม่ฟังภาษาจีนไง คือเชื่อใจคำแปลแล้วก็ ไม่รู้เรื่อง อันนี้อาจจะดีขึ้นก็ได้มั้ง เอาล่ะ เลือกอะไรดี เราไม่มีแชทสดกันด้วยสิ เราไม่ได้เป็นไลฟ์ เราเล่น เองอัดเอง เอา1 2 3ปะฉะหลามขึ้นบก4 5 6จิ้งจกยัดไส้ I am เจอรี่จักกะจี้หัวใจ I am ตกบันได เพราะไอหมาตัวนี้ ใช่ เราจะไปอยู่กับนีโม่เถอะได้ เล่นไงวะ มันก็คือ <laughs> What the fuck ไอเกมมินิเกมที่เราเห็นใน โฆษณาจริงด้วย เวน มันมีจริงว่ะโฆษณา เราไม่ มันมีจริงว่ะโฆษณาที่ว่า มันมีอยู่จริง มันไม่ใช่การโม้โง่ๆเฉยๆว่ะ โดนแดก อ๋อยัง กู้คืนตราแผ่นดินหยกได้สำเร็จ น้องนีโม่ไปกินอาหารปลาแล้วอยู่ดีเราก็ได้ตราแผ่นดินหยก What the ความ make sense ไม่เป็นไร ไม่ว่าจะเราจะหามาได้อะไรก็ตามเราขึ้นครองราชย์ได้แล้วโว้ยถวาย บังคมพะเยะค่ะ ถวายพระพรฝ่าบาทโปรดเสด็จไปที่ตำหนักจินหลวนเพื่อจัดการการสอบขุนนางและเรียกเก็บทรัพยากร ผู้คุมขันทีฝ่าบาท นี่เป็นฎีกาของวันนี้ เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ด้านการเก็บสวย ขอฝ่าบาทโปรดตรวจดู โอเคฝ่าบาทเพิ่งขึ้นครองบัลลังก์เนาะมีกิจการที่ต้องทำมากมายกฎปฏิบัติราชการเพื่อเรียกเก็บสวยได้และทรัพยากรสำคัญก็คือเงินค่าทหารก็ดูเป็นเกณฑ์ทหารทั่วไปดีนะ มันก็ไม่ได้ปั่นเหมือนในตัวอย่างเลยเนาะ เรียกเก็บตังค์ เราจะรวย เราจะรวย มา ให้หมด
ถวายบังคมฝ่าบาท
ในการสอบขุนนางครั้งนี้ดาวผู้ที่ฝ่าบาทเลือกจิ้นซื่อได้ถูกส่งไปตำหนักฮั่นหลิน และกำลังรอคอยฝ่าบาทอยู่ เยี่ยมยอด ไม่ว่าจะเป็นด้านการเมือง เกษตร ทหาร ค้าขายของประเทศ ต่างก็ต้องการผู้มีความสามารถ ขุนนางตรงนี้ต่างก็มีความสามารถและรับผิดชอบหน้าที่ของตนเอง มุ่งหน้าไปสำนักฮั่นหลิน จะด้วยเกล้าเดี๋ยวบ่าวจะนำทางให้ โอเค
เลิกประชุม
และประชุม เชยเสียงในหนังจีนที่คุ้นเคย ไม่ได้ดูป๊อปบุญจีนมากี่ปีแล้ววะตั้งแต่ก่อนขึ้นมัธยมแน่ๆ โอเคเรา
ยกเกี้ยว
ลงเกี้ยวไปสมัครลิ้น
กระหม่อม ถวายบังคมฝ่าบาท
กดตรวจตราขุนนาง เพิ่มระดับได้ โอเคโอเคโอเค ก็คือเรามานั่งอัปเดต
กลับวั ง
ถูไห่ ทูลฝ่าบาทกระหม่อมได้รับข่าวว่าท่านผู้ใหญ่หวีหมิงสู้อดีตผู้บัญชาการขององครักษ์ลักปรากฏตัวขึ้นที่ทะเลสาบลั่วอินเมื่อเร็วๆนี้ มือลั่น sorry อ่านไม่ทันตามรายงานท่านหมิงสู้ยึดที่มั่นในลานบันเทิง มีแต่ผู้ที่ผ่านการทดสอบที่สามารถพบหน้าท่านได้เหมือนว่าท่านคงกำลังรอใครสักคน ตระกูลหวีแห่งภาครูหนันจงจงรักภักดีต่อราชวงศ์ตั้งแต่สมัยไทจูคงต้องมีเหตุผลบางอย่างแน่ที่ทำให้เขาหายไปในจุดสูงสุดของอาชีพการงาน เตรียมม้า ข้าจะไปเยี่ยมเขา มา ลานบันเทิงที่แปลว่ามินิเกมอะนะ อ่ะอันนี้แล้วกันยังไม่เคยเล่นสารศักดิ์ผู้ได้ผ่านเกมนี้ เหรียญบันเทิงจะอยู่ไว้ตรงนี้ผู้ชายหล่อจังค่ะ แลกเงินได้ตรงนี้อะเล่นเล่นก็เล่น เราเอาสนมผู้ชายได้ไหมอะเขาหล่ออะ อะ แค่ตบก็ชนะฉันละบันเทิงใจจริงๆ ครับ เดินมาถึงตบตบตบ ใช่แล้ว มันก็คือสิ่งที่เราเห็นในโฆษณาไม่ใช่หรอมึงจะคาดหวังสิ่งใดกว่านี้
ทูลฝ่าบาท
ทูลฝ่าบาทกระหม่อมได้ยินว่ามีเขตปริมณฑลมีการแย่งชิงของประชาชนและบุกรุกพื้นที่8ทับธงหลังจากสั่งให้คนไปสืบข่าวก็พบว่าเป็นคนของอ่าวจงถัง ฮะ อ่าวไป นับวันเขายิ่งจะเหิมเกริมขึ้นไปทุกที ก่อความวุ่นวายในเมืองไม่เห็นค่าในสายตาสินะ แต่ว่าอำนาจของอ่าวไปในตอนนี้แข็งแกร่งมากควรคิดที่รอบคอบก่อนจะลงมือทำอะไร มึง เอาชุดชาวบ้านมาใส่เป็นเพื่อนกูดิกูอยากจะ roleplay อะ น้อมรับคำฝ่าบาทกระหม่อมพร้อมจะ roleplay เป็นเพื่อนฝ่าบาทแล้ว ออกล่าราชการกดที่ด่านเข้าสู่การสู้รบ ไป สวมชุดชาวบ้านไปตรวจสอบท่านพบทหารกำลังเฆี่ยนตีราษฎรอยู่ เฆี่ยนตีแบบไหนเฆี่ยนตีแบบทรมานหรือเฆี่ยนตีแบบ SM
เจ้าโง่
เจ้าโง่
ยังไม่รีบไปอีก
อย่ากล้ามาเถียงข้าเอาแส้ข้าไปกินนี่แน่
เจ้า ทำไมถึงทุบตีชาวบ้านโดยไร้สาเหตุ
มีเสียงพากย์ให้แล้วกูไม่จำเป็นอีกแล้วใช่ไหม
เจ้าหนู ใส่หัวไปให้พ้น
คือแต่งเต็มอย่างขนาดนี้ ยังดูไม่ออกอีกเหรอคะนี่ชุดชาวบ้านแล้วเหรอคะแต่งเต็มเวอร์ ไม่เป็นไรลบได้มา กูกด ถึง1 วิยัง อ่ะลบไป อ่ะลบไปอ่ะ มีปุ่ม auto อ๋อต้องผ่านเลเวล5ก่อนถึงจะ auto ได้ชีวิตทำถอ โอเค
ทูลฝ่าบาท
ยินดีกับฝ่าบาทด้วยตอนนี้ชื่อเสียงของฝ่าบาทโด่งดังมีผู้มีปัญญารอบรู้ทั่วใต้หล้าต่างเดินทางมาขอพบท่าน กระหม่อมแนะนำให้จัดสอบขุนนางขึ้นจะต้องได้พบบัณฑิตผู้ชาญฉลาดแน่ถ้าหล่อด้วยขอเอาเก็บด้วยได้ไหมอะ ได้สิมาเลย
เริ่มประชุ ม
แม่ง ชาติเดียวกูต้องอยู่ในนี้แน่เลยอ่านหนังสือรู้สึกคุ้นเคยแปลกๆเหมือนอ่านหนังสือมาแล้ว หลายรอบก็ยังไม่เข้าหัวและจากการสอบขุนนางติดต่อกันหลายเดือน มี3คนที่มีความสามารถโดดเด่นผ่านเข้ารอบสุดท้าย
กระหม่อมถวายบังคมฝ่าบาท
เอาละเราจะแต่งตั้งคนเป็นจางหวน คนซ้ายเป็นทหารคนขวากลางเป็นเกษตรและคนขวาเป็นเรื่องของ โอเคใช่ไหมทีนี้เราเลือกใครดี ตอนนี้เรา ได้ต้องการตังค์ค่ะ
เพื่อแผ่นดินและราษฎร ไหนเลยต้องกลัวโลหิตไหลอาบภูผาธารา
หากราชสำนักไม่มั่นคง
เลิกจากเสียงภาคกัน
ปัญหาภายนอกก็ยากจะยุติ
เชี่ย มันเป็นเกมปั่นๆแต่พันภาคดีกว่าที่คิดนะ
สิ่งที่ฝ่าบาทประทานถือเป็นเกียรติของกระหม่อม
เพื่อแผ่นดินและราษฎร
แต่ไงกูก็เลือกตังค์
ไหนเลยต้องแผ่นดินและราษฎรภูผาธาราต้องกลัวโลหิตไหลอาบภูผาธารา
ใช้แค่ love money แต่คำมันค่ะ
เลิกประชุม
ได้ประชุม โอเคมีขุนนาง1คนจะถึงระดับ10
เพื่อ
ยก
ได้
แผ่นดินและราษฎร
เกี้ย ว
ไหนเลยต้องกลัวโลหิตไหลอาบภูผาธารา
กระหม่อมสู่เคอซาฮาเข้าฝ่าบาทมึงบักปะเนี่ยคำมึงซ้ำอ่ะ ถึงแม้ว่ากระหม่อมจะไม่ได้มีดูดีมีสง่าราศีงดงามเจิดจรัสโอ้โหสับมึง แต่ข้ามีจิตใจอันกว้างขวาง ที่อยากจะตอบแทนประเทศชาติ ดีกูดมา
กระหม่อมถวายบังคมฝ่าบาท
เพื่อแผ่นดินและราษฎร
ในใต้
ขุนนางดี กระหม่อมเต็มใจที่จะช่วยหาขุนนางดีมีความสามารถ
โอเคไว้ก่อนแล้วกัน มีปุ่มนี้คืออะไร
มาทำการรับใช้ฝ่าบาท
ทูลฝ่าบาท งานราชการบางส่วนแบ่งให้ขันทีย่อมวางใจได้ ขุนนางที่มีโอเค เราเลือกใครสักคนก็ได้มาบริหารประเทศ
ในใต้หล้านี้มีแต่ความคิดของฝ่าบาทที่ไม่อาจเดาได้
โอเค ลุยเลยแล้วกัน เหลือคนหล่อก่อนจะเป็นอย่างอื่นขี้เกียจดูสแตท
กลับวัง
อ๋อ ต้องเสียตังค์เหรอ no no เราไม่มีสิ่งนั้นอยู่จ้ะ แล้วไอ้ที่มันจีบสาวมีตบตีกันใน วังหลังมันคืออะไร อันนี้คืออะไร อ๋อ ปลดล็อกตัวฮ่องเต้เหรอ ฮ่องเต้ชื่อประวรรุษพุทธิพัฒน์รัชชานนท์ไหมล่ะ ไม่โหลดเพลง จบ เติมที่ไฟล์ยิ่งใหญ่เวอร์ ไม่ โอเค กิจการเยอะแยะไปหมด เราต้องทำงานก่อนเนาะ เริ่มประชุม เก็บตังค์เก็บตังค์ทำงาน ทำงาน ทำงาน
ทำงาน ทำงาน ทำงาน เก็บเงิน ทำงาน เก็บเงิน
เอาละเราออกวางไปทัวร์อย่างอื่นต่อ เราช่างหัวขุนนางแม่งโยนงานให้ขุนนางทำไป สนามประลองคืออะไร โอเค ต้องมีขุนนาง15ท่านก่อน สารภาพ ต้อง21วันเลยเหรอ โอ้ย นอ โอ้ย ทุกคนช่วยสมัครกันเยอะๆหน่อยครับ อะไรล่าสัตว์อย่างนี้ล่าสัตว์ก็เปิดแล้ววะ เดี๋ยวจะเชื่อตอน นี้5 ทุ่มเรามาเลทไปชั่วโมงหนึ่ง <laughs> ศึกทางทะเลยังไม่เปิดใช้งาน เหลืออะไรกูทำบ้าง เป็นกษัตริย์อะไรเนี่ย ไม่มีตังค์ไม่มีขุนนางไม่มีหาอะไรเลย
เพื่อแผ่นดินและราษฎร ไหนเลยต้องกลัวโลหิตไหลอาบภูผาธารา
อ่ะเขาบอกให้อัพให้เป็นเลเวล10ก็อัพไป โอเค
เจ้าถึงกับกล้าเป็นปรปักษ์กับทางการ
ใครกันแน่เป็นทางการกูหรือมึง หลังจากที่อัพเลเวลนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นไปเหมือนมันปลดล็อกเนื้อเรื่องเพิ่ม โอเค ดี
อย่างพวกเจ้า ยังกล้าบอกว่าเป็นขุนนาง
กูต้องสู้ไปอีกถึงเมื่อไหร่ แล้วเมื่อไหร่ฉันจะได้ เห็นสนมตบกัน
คุณชาย ไม่สู้กลับจวนไปปรึกษากันก่อนดีหรือไม่
ช่างเถิด ทำตามที่เจ้าว่าก็แล้วกัน
เดี๋ยวจะเชื่อ มาทำอะไรตอนนี้วะ5 ทุ่มพรุ่งนี้ทำงานแล้วกูทำอะไรอยู่ตอนนี้
ฮะยังไม่รีบไสหัวไป
เกมมันจะมีกำลังปลดล็อกระบบวันหลัง ปลดล็อกกำลังจะปลดล็อกแล้วกำลังจะปลดล็อกแล้ว เรายังมีความหวังอยู่เพื่อนทุกคนเรายังมีความหวังอยู่เราสู้ต่อไปเว้ย
เจ้าหนูที่กล้าเป็นปรปักษ์กับทางการ
นายท่าน เป็น
เสนอหน้าของเจ้าออกมา
เขานั่นแหละ
พวกเจ้ารู้กฎแต่ยังทำผิด สมควรลงโทษสถานใด
คือตอนนี้คือสู้มาทั้งหมดเพื่อระบบสนมล้วนเลยนะเพราะฉันอยากรู้มันเหมือนในโฆษณาแค่ไหน ไม่งั้นกูปิดไปแล้วแม่ง <laughs> Point and click ที่ว่าคลิกอย่างเดียวกูคลิกอย่างเดียวมึง auto ให้กูหมด
ทหาร จับพวกมันเอาไว้
ในสายตาของพวกเจ้า มีกฎหมายอยู่หรือไม่
ฮ่าฮ่าฮ่า
คือหล่อนปลอมตัวเป็นประชาชนอยู่เนาะ
ข้าก็คือกฎหมาย
ใครมันจะเชื่อมึง บอสมาสักทีเอาเฮียวิ่งหนีหมดไอเวน เรียกลูกน้องมา บทที่สองมาแล้ว สักทีเขาบอกบทที่สองจะปลดล็อกระบบวังหลังมาสักที ถูไห่เป็นกังวลว่าเมื่อเผชิญกับคนจำนวนมากจะทำให้ท่านบาดเจ็บจึงคิดอยากจะเผยฐานะของตนออกมาทันใดนั้นเอง ทันใดนั้นอะไร รถม้าคันหนึ่งหยุดอยู่ด้านหลังผู้คนแม่หญิงสวมชุดสวยงามผู้หนึ่งลงมาจากรถม้าและเดินมาทางฝูงคน ข้าราชการอย่างพวกเจ้า ไม่ต้องเสียงนางเอกทรงต้องเสียงนางเอก ข้าราชการอย่างพวกเจ้ากลั่นแกล้งราษฎรให้ข้าเห็นอีกแล้วยังไม่หยุดอีกหรือ จอมสอดรู้สอดเห็นมาจากไหนเนี่ยฮะรีบไปให้พ้นไม่งั้นข้าจะเฆี่ยนเจ้าด้วยผู้ตรวจการเหมือนคุ้นเคยตอบแม่นางผู้นี้เรียกให้หยุดการกระทำในทันที ฮ่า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  แม่นางฟางอี้นี่เองพวกเจ้าหยุดก่อน นี่ไม่รู้จักข้าที่ยังไม่รีบไสหัวไปอีกหรือ มึงคุยกันสองประโยชน์มันก็ตีกันต่อว้าวดีนี่ แต่ว่าเจ้าสองคนนี้ทำร้ายคนของข้าหากเป็นเช่นนี้ข้าไม่ทราบว่าจะเรียนต่อ เรือนเอาจงอย่างไรอย่าคิดว่าอ้างชื่อเอาไป แล้วข้าจะเกรงระวังข้าจะบอกท่านปู่ให้พวกเจ้าจับทุกคนไปจัดการ แปลว่าอีนี่ลูกคนใหญ่คนโตอยู่นะ ข้าน้อยไม่กล้าไปแล้วไปแล้ว มึงไปตรงไหนวะเนี่ยแม่นางตรงหน้าช่างงดงามยิ่งนัก ทั้งยังมีใจกล้าหาญทำให้ท่านรู้มีความรู้สึกดีต่อนางในทันใด ขอบใจแม่นางช่วยเหลือนะ เรื่องเล็กน้อยท่านไม่ต้องเกรงใจตัวนี้กองธงเหลืองบุกชิงพื้นที่กองธงขาวทำให้ข้าราชการพวกนี้ป่าเถื่อนเข้าไปทุกวัน ภายหลังหากเกิดเรื่องเช่นนี้ห้ามประมาทเป็นอันขาดต้องระวังตัวให้มากค่ะ คุณหนูออกมานานเพียงนี้คุณท่านจะเป็นห่วงนะ ขอรับ ขอรับ ได้ขอรับ ดินแดนนี้คุณอาจจะเป็นชายแต่งหญิงหรือหญิงพูดครับผู้หญิงพูดครับไม่ผิดหรอกเนาะไม่เห็นแปลก เรากลับกันเถิด รู้แล้วน่าข้าคงต้องขอตัวก่อนค่ะ ท่านทอดพระเนตรด้านหลังรถม้าที่ค่อยๆลับจากสายตาอย่างเชื่องช้า ท่านหลง ท่านหลงดูเหมือนว่าการบุกรุกพื้นที่จะเป็นเรื่องจริง เรื่องนี้ควรวางแผนระยะยาวกลับจวนก่อนหรือไม่ ข้าก็ต้องใช้ความคิดเช่นกัน ทันใดนั้นเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูซิว่าครั้งนี้ใครจะมาช่วยพวกเจ้า โจรยิงก็ยังเป็นโจรอยู่วันยังค่ำถูไห่ ไม่จำเป็นต้องยั้งมือ การให้หมดหรือจะกลับมาถึงตำหนัก ท่านก็ปรึกษากับพวกขุนนางคนสนิทเรื่องจะต่ออำนาจของอ่าวไปอย่างไร ในพระตำหนักผู้คนนั่งล้อมกันเพื่อปรึกษา วันดานี้อ่าวไปใช้อำนาจทำลายความมั่นคงของจักรพรรดิบุกชิงพื้นที่ทำให้ราษฎรลำบากแต่ไม่อาจเอ่ย ทุกคนอาจมีวิธีจัดการหรือไม่ เอาไปชิงไร้กฎเกณฑ์ยิ่งนัก ทุกคนล้วนรู้ดีฝ่าบาทแค่นำชื่อเขาเข้ารายชื่อนักโทษที่ทหารตามจับเป็นพอ แล้ว มึงโผล่มาไงอ่ะอีกสองตัวเนี้ย
โยเกียว
โอ้แม่มาเหรอ สวัสดีครับ การเสด็จออกสำรวจครั้งนี้ได้ข่าวคราวอะไรมาบ้างหรือ เป็นอย่างที่องคมนตรีล้วนส่วนนี้กล่าวไว้ไม่ผิดค่ะ เหตุการณ์ยึดครองพื้นที่สร้างความลำบากให้ประชาชนอย่างแสนสาหัส ไม่อยากจะเชื่อว่าในเมืองหลวงมีผู้บังอาจถึงเพียงนี้แต่ฝ่าบาทสืบพบอะไรแล้วบ้าง การยึดครองพื้นที่ถือเป็นเรื่องใหญ่ ไม่ใช่สิ่งที่หน่วยลาดตระเวนเล็กจะกล้าทำ การจากที่ตรวจสอบได้ความว่าอ่าวไป เป็นผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็มีแต่เขาเนี่ยที่กล้าทำฝ่าบาทจัดการเรื่องนี้อย่างไร ตอนนี้อ่าวไปกุมอำนาจไว้ในมือเขา ราชสำนักมีแต่กลิ่นความเลวร้าย ลูกก็ไม่รู้จะจัดการกับเรื่องนี้อย่างไร ฝ่าบาทเพิ่งว่าราชการได้ไม่นาน ยังไม่สามารถกุมทั้งราชสำนักได้ ดูจากสถานการณ์แล้วฝ่าบาทควรเริ่มจากการหาผู้สนับสนุนเสียก่อน ไทเฮาลิ้นพันกันครับ ท่านทวด ไม่ใช่แม่ แต่เลเวลทวดโคตรไทไทเฮา not just ไทเฮาแต่เป็นไทไทเฮา ได้โปรดชี้แนะ ไม่สิ ไทเฮาคือแม่ ไทไทเฮา คือยาย อันนี้คือภาษาจีนสำเวอร์ชันกูเอง ไม่มีบัญญัติใดๆทั้งสิ้น แล้วไทไทไทเฮาถึงจะเป็นทวด ถูกไหม ถูกแหละ การที่ส่วนนี้เปิดโปงว่าอ่าวไปเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง เป็นแน่ชัดแล้วทั้งสองคนอยู่คนละฝ่ายฝ่าบาทคงต้องแต่งงานกับหลานสาวส่วนนี้ เพื่อดึงเขามาเป็นพวกด้วย ถูกบังคับให้แต่งงานอีกแล้ว เพื่อสถานการณ์โดยรวมที่จะต้องทำเช่นนี้ ที่เสด็จย่าสรุปเป็นย่าจะเป็นแม่จะเป็นทวด เป็นสักอย่างดิ คนเรามันคงเป็นทั้งทวดและย่าพร้อมกันไม่ได้เนาะ ที่เสด็จย่าตรัสถูกต้องที่สุดจะทำการ ที่เสด็จย่าคงวางแผนไว้ หลังจากนั้น3 วันท่านก็วางแผนแต่งงานกับหลานสาวของส่วนนี้ กูกลับไปเปลี่ยนอวตารตัวเองทันไหม ดูทรงแล้วกูต้องเป็นผู้ชายใช่ไหม ไม่งั้นกูคงไม่ใช่คนที่ใส่ผ้าคลุมหรอกเนาะ ไปวังหลัง ฝ่าบาท องค์หญิงฟางอีทรงรอพระองค์ที่วังหลังมาหลายเพลาแล้ว
โยเกีย
ถวาย
โย
ว
พระพรฝ่าบาท
เกียว
ในใจของหม่อมฉันมีฝ่าบาทอยู่ทุกวี่วัน
ยีหน้าหมอง จริงเหรอจ๊ะ คือกูจะกระดือยยังไม่รู้อะ <laughs> ท่านคือคนในวันนั้นใช่หรือไม่ ไม่สิ ท่านคือฝ่าบาท คือไม่ได้เหยียดบอกก่อนว่าที่ disclaimer กับว่าที่บอกว่าเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนตัวเป็นผู้ชายเนี่ย ไม่ใช่เรื่องเหยียดเพศ LGBT อะไรนะแต่กูทนเห็น กูคือนึกภาพว่าแบบ ใน CG มันเป็นรูปหนึ่งแล้วใน คำบรรยายเป็นอีกรูปหนึ่ง แล้วดูจากระบบแล้วมันต้องมีลูก วิทยาศาสตร์เขายังไม่ไปถึงนั้น กูเปลี่ยนก็ได้เพื่อความ make sense ของบท เพื่อความ make sense ของบท แต่ถามว่าเราสนับสนุนไหม LGBT ไหมโคตรจะสนับสนุนเลยดิ แต่แบบมันแค่ เข้าใจ feel ใช่ไหมเข้าใจที่พูดใช่ไหมว่ามันแบบ CG มันเป็นลุงหัวละมันเป็นพี่หัวล้านแมนจูอ่ะ เนี่ยมองหญิงสาวตรงหน้าใจของท่านเต้นระรัวเป็นเจ้าหรือนี่ที่แท้เจ้าคือหลานสาวของส่วนนี้ วันนั้นถือเป็นวาสนาอย่างยิ่งที่ได้พบฝ่าบาทใบหน้าคมคายหล่อเหลาของพระองค์ เป็นผู้หญิงกูก็ยังหล่อกูยังสุดยอดจริงๆ แต่ให้เกิดสามชาติก็ไม่รู้จะมีบุญได้แต่งงานกับพระองค์อีกหรือเปล่า เอาเถอะเอาเถอะเอาเป็นว่าเจ้าและข้าเป็นบุญวาสนาต่อกัน เพคะฝ่าบาท โอเค การเดินทางไปวังหลังของท่านได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ทำไง
ในใจของหม่อมฉันมีฝ่าบาทอยู่ทุกวี่วัน
ไม่มีของอ่ะ หยุด กูเป็นผู้หญิงนะช่วยองค์หญิงกับกูนะ
ยินดีกับฝ่าบาทที่ได้ให้กำเนิดพระธิดา
วิทยาศาสตร์ก้าวหน้าไปมากแล้วหรือนี่โลกใบนี้ ผู้หญิงได้พระธิดาแต่เป็น ได้เป็นองค์หญิงแต่เป็นพระโอรส ไปโรงเรียนหน่อยแล้วกัน
กลับวัง
รีบตั้งชื่อให้องค์หญิงน้อยหน่อยแล้วกัน คือ <laughs> แม่มึงชื่อจีนนะพ่อแม่มึงชื่อจีนขนาดนี้อ่ะแม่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 มึงชื่อจีนขนาดนี้มึงชื่อเบลล่ากูเหลือจะเชื่อเอาไป แม่ ในเมื่อข้าแซ่เกาเพราะงั้นเจ้าจงชื่อเกาหัว หัวเนี่ย มันเป็นคำที่ดีมออกไม่ใช่หรือไง จ้ะ ตอบปองกระป๋องปองแปงปองแปงปองแปง ไฟการเรียนรู้ เมื่อกี้มึงบอกองค์ชายแต่มึงบอกเป็นองค์หญิง กูเหลือจะเชื่อ
กลับวัง
ก็ วันนี้เท่านี้แหละเนาะ ไม่ คลิปนี้เท่านี้แหละเนาะ หมดกับพอเกมนี้แล้ว ได้เรียนรู้แล้วว่า โอเค สะใจแกแล้วใช่ไหมที่ส่งโฆษณามาใส่กูรัวๆรัวๆจนกูโหลดไป ต้องโหลดเนี่ย สะใจแกยัง สะใจแล้วเนาะ พอกันวันนี้พอแล้วเนาะ บ๊ายบายเนาะ แค่นี้เนาะ